ROMOLA Prime ทู ครับผมจัดไปเลยวันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการเลือก Pre-Infusion ครับ เราจะใช้ด้ามอะไรก็ได้นะฮะที่มันเป็น portafilter แบบมาตรฐาน Universal ของ ห้าสิบแปด นะวันนี้ครูจะใช้ bucket ตัว S นะฮะ Specialty ของครูจะเซตฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับตั้งตัวแปรควบคุมแค่การพรมน้ำเท่านั้นเช่นฝั่งเนี้ยครูจะพรมไว้ที่สามวิแล้วก็หยุดห้าวิฝั่งเนี้ยจะตั้งที่พรมห้าวิแล้วก็หยุดน้ำห้าวิแล้วค่อย ramp เก้าไปหมดนะฮะเดี๋ยวลองมา test รสชาติดูว่ารสชาติจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคขั้นแรกนะฮะปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็กดเนี่ยนะฮะเครื่องอ่ะมันจะทำความร้อนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะฮะมันถึงจะต้มได้ไอตัวหม้อต้มเจ็ดลิตรมันเนี่ย ตอนนี้พอเราเปิดเครื่องปุ๊บเสร็จเครื่องมันก็จะกระพริบนี้นะครับจนมันหยุดนะครับกดตัว P ค้างนะครับ อ่าจนกว่ามันจะขึ้นตรงนี้นะฮะดูนะครับ เอฟ สอง นะครับผม กดค้างไปเลยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนิ้วนะ โอเคเป็น เอฟ สอง เอฟ สอง เนี่ย เราถ้าเราตั้งกดขวาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นการตั้งโหมดนะครับว่าเราจะเอา F อะไรเอา เอฟ สอง นี่คือถ้าเลือกปุ๊บเสร็จเราก็จะไปตั้ง steam นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคเลือกได้แล้วอันแรกอ่ะ steam ครูชอบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะวันนี้เดี๋ยวลองหนึ่งร้อยสามสิบดูแล้วกัน อ่ะสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะลองเอาให้สุดเลยนะครับวันนี้ โอเคเลือกได้แล้ว เอฟ สอง นะครับคราวนี้เรามาเลือก เอฟ ห้า เอฟ ห้า เนี่ยคือการพรมน้ำเป็นการ pre-wet นั่นเองนะฮะครูก็จะเลือกไปนะครับ เอฟ ห้า อ่ะคราวนี้ตั้งแค่สามพอนะครับนี่ครูตั้งไว้แล้วเลือกนะครับแล้วก็คราวนี้ก็หยุดหยุดพรมนะฮะก็คือ เอฟ หก เลือกไปเสร็จเนี่ยห้าวิมันตั้งได้สูงสุดสิบวินะครับผมกับศูนย์นะฮะเพราะนั้นครูก็จะตั้งประมาณนี้ฝั่งนี้ เรียบร้อย พอเรียบร้อยเสร็จกดค้างครับตัว P จนกว่ามันจะหยุดนะครับก็ถือว่ามันจะ save ฝั่งนี้ไว้แล้ว เราค่อยมา save ตั้งตกกันอีกทีนึงนะครับผม นานหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองมา test ฝั่งนี้ดูครับ ค้างไว้นะครับ เรียบร้อยนะฮะมาดูซิจะหายไหม ไม่ได้ครับต้องกดปิดใหม่อีกรอบนึงอย่างนี้ครับปุ๊บ โอเค จะเซตอะไรก็แล้วแต่กดปิดเครื่องก่อนนะครับอันนี้จะสามารถเซตได้ตอนเมื่อเพิ่งเปิดเครื่องเท่านั้นนะฮะระหว่างทำงานเนี่ยมักเซตแบบนี้ไม่ได้นะครับอ่ะ กดค้างไว้ครับ P ค้าง กดแบบเร็วๆเลยนะฮะอ่าเนี่ยกดค้างไว้นะครับจนกว่าจะขึ้น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง แล้วนะครับอ่าคราวนี้ครูเลือก เอฟ ห้า นะฮะ เอฟ สอง เราตั้งไว้แล้วนะฮะ มันตั้ง steam ได้ได้แบบเดียวนะฮะก็คือเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากันซ้ายขวาเลยอันนี้ครูตั้งไว้ห้าวินะครับสำหรับการพรม เลือกแล้วเป็น พี หก ครูตั้งไว้ห้าวิเรียบร้อยครับผมเอาแล้วก็กดค้างครับ เรียบร้อยนี่ฮะเหมือนกันหมดนะ คราวนี้เราจะได้เทียบนะฮะว่ารสชาติมันจะต่างกันไงการ P สำหรับคนที่ซื้อเครื่อง Prime ทู นะฮะก็สามารถมาเรียนกับครูได้เพียงแค่คุณซื้อกับเครื่องบดรุ่นใดก็ได้ของครูครบ หนึ่งแสน บาทได้เรียนฟรีหนึ่งคอร์สสำหรับเปิดร้านนะครับผมตามโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะครับลองมาสอบถามได้ครับผมต่อไปไอ้พวกด้ามชงพิเศษแบบครูได้เลยนะครับมีขายที่โอกาสนะครับผมอ่ะลองมาดูนะครับตอนนี้เราใช้กาแฟนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะฮะ อ่า basket นี้ใส่ได้ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรัมเลยนะครับยิ่งเป็นคั่วอ่อนอ่ะใส่ได้สบายเลยนะครับผม sub minimal นะครับต้องเข้าแล้วมีขายแล้วที่โอกาคาเฟ่นะฮะ โอเคเดี๋ยวครูจะปรับเบอร์บดแรกอยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะนี่เราใช้ประมาณสิบห้าครึ่งแล้วกันหาเบอร์บดมาแล้วเนาะ การหาเบอร์บดก็มาเรียนกันจริงจังนะครับผมอ่ะแล้วเราก็มาชั่งตรงนี้ ศูนย์นะครับตรงนี้ได้ศูนย์นะ แล้วเราก็มาเทียบกันตรงนี้ วันนี้เราก็เทไปเลย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะฮะของตอนนี้เพราะเร็วมากนะครับสองสามวิคุณก็ได้แล้วนะฮะ แทเข้ามาแรงๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะ เอาตัว demo มาให้ใช้นะฮะ เป๊ะเวอร์ครับผมจัดไป มา ดีแก๊สก่อนนะฮะกาแฟใหม่ โอ้ยกลิ่นดีมากไอ้เครื่องบดนี้ ดี เอฟ แปดสาม วี จำชื่อไว้เลย รุ่นใหม่ล่าสุดก็มีแล้วที่โอกาสนะครับ ตัวนี้คือรุ่นเก่านะฮะแต่บอร์ดเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นตัว demo นะครับ แบบนี้สวยงามนะฮะ อ๋อถ้าเป็นหลุมอย่างนี้อย่าลืมนะครับ basket มันลึกครับเพราะเราใช้ขั้วอ่อนเนาะ กลับมาด้วยมาเรียนครับที่โอกาคาเฟ่ฮะซื้อเครื่องถึงแสนบาทคุณก็สามารถได้มาเรียนฟรีหรือว่าถ้าซื้อไม่ถึงก็จ่ายตังค์มาเลย จบๆไปอ่ะ เรามาดูครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้ง Pre-Infusion ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ตั้งฝั่งนี้ดูนะฮะว่ารสชาติจะต่างกันอย่างไรครับการ Pre-Infusion น้อยและมากพรมน้ำพรมมากน้อย รสชาติเปลี่ยนอยู่แล้วครับผมแต่ไปเอ จัดการกับหัวกรุ๊ปให้เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เข้าไปเลยนะครับผม ดันเข้าไปให้สุดนะครับผม ช็อตมาตรงนี้ปึ๊บ คราวนี้เราจะตั้งนะครับกดตัว P ตรงนี้นะครับผมกดค้างก่อนนะครับถ้าเราจะเซตไว้ให้สำหรับหน้าร้านเนาะ ให้มันกระพริบนะครับผม รอให้มันกระพริบกระพริบเรียบร้อยแล้วเราจะเอาปุ่มนี้นะฮะ ได้น้ำหนักที่เราต้องการแล้วเรากดปิดเท่านั้นเองอ่ะเนี่ย P นี่ยิงน้ำไปสาม สามเอ่อวิแล้วก็หยุดพักห้าวินะครับผมมาอย่าง มาแล้วสวยเลย นี่แหละเข้ามาดูใต้ช็อตหน่อยครับสวยๆนะฮะ สวยงาม มาแล้วโอ้โหช็อกโกแลตเลยนะฮะ สุดยอด ช็อตรวมตัวกันแล้วนะฮะสวยงามเรากดปิดนี้นะ เราเอาที่นะฮะ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับผม นะครับเออสี่สิบจบสี่สิบเจ็ดวิพอดีเป๊ะเวอร์นะครับของเวลาที่เราต้องการ โอ้โหมีแต่หวานเลยแหละสำหรับเวลานะฮะแต่ละช่วงของครูนะครับก็จะจบไม่เหมือนกันนะอันนี้สำหรับสายหวานครูก็จะชอบจบเวลานี้ให้นักเรียนมาเรียนดีกว่าครับเพราะว่ามันยากแน่นอนครับที่นักเรียนจะเข้าใจเนาะในการปรับแต่ละเวลาก็จะมีผลต่อรสชาติที่ต่างกันตัวนี้เป็นคั่วกลางอ่อนครูก็อยากจะจบช้าครูอยากได้หวานอยากได้เปรี้ยวน้อยเราสามารถปรับรสชาติได้ด้วยเบอร์บดนั่นเองครับผม เสร็จแล้ว save นะฮะแล้วก็กด P กลับมาที่เดิมมันก็ save แล้วว่าปุ่มนี้ถ้าเราใช้เบอร์บดเดิมนะฮะ มันก็จะตกที่ สี่สิบเจ็ด วิเท่าเดิมนะครับผมในน้ำหนัก สี่สิบมิลลิลิตร ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมเทียบนะครับ โอ้โหกลิ่นโคตรดีครับ ร้อนๆเลยนะครับผม โอเค testing ฮะ มาแล้วครับอ่ะได้จุดได้นะฮะอย่างน้อยมันก็เข้าจุดไอเดียอะ โอ้รสชาติดีมากเลยนะไม่น่าเวลาลงนมมันมันถึงแบบอร่อยขนาดนี้ ช็อตนี้หวานๆแน่นอนครับท่านผู้ชมครับผม double shot นะครับผม ตัวนี้เป็นกลางอ่อนนะฮะ ดูใกล้ๆกันนะครับผมเข้ามา นี่เลยนี่เลย โอ้โหดู เร็วมากเลยนะฮะตอนนี้ร้อนสุดนะบอกก่อน โคตรเร็วครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลย นะฮะ ฟึบนี่มาดูนี่ นี่ นี่น่ารักไหมล่ะหัวใจเพื่อคุณครับ ดูซิว่ายังเป็นโอวัลตินเหมือนวันนั้นหรือเปล่านะ ผมชอบเครื่องนี้มากเพราะว่ามันทำให้แดกซาของผมกลายเป็นรสชาติ มอลต์ช็อกโกแลตได้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย <laughs> สุดยอดโอ้โห นี่แหละครับเครื่องหม้อต้มที่มันใหญ่ๆนะฮะ ถึงแม้มันไม่ได้ฉลาดถึงขนาดเล่น pressure profile หรืออะไรได้มากมายนะฮะแต่ด้วยความเป็นแบบหม้อใหญ่สองหัวแบบเนี้ยรสชาติมันมันอร่อยง่ายอ่ะ brown sugar ตามมาติดมาเต็มๆเลยเหมือนกินนมโอวัลตินเลยอ่ะว่าง่ายๆดีมากครับอันนี้ไม่ได้เวอร์นะจริงๆนะครับ อืม ลองชิมดูสิครับ แล้วก็เดี๋ยวดอกต่อไปนะฮะใช้เบอร์บดเดียวกันเลยแต่ Pre-Infusion ต่างกันก็คือพรมเข้าไปนะฮะ Pre-wet นะฮะห้าวิแล้วก็พักอีกห้าวิแล้วก็สกัดเก้าบาร์ปกติเลยนะครับผมเรามาดูกันนะฮะว่ารสชาติจะต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ก็อร่อยแล้วนะเนี่ยหวานจ่อยจัดไป อ่ะเข้ามาดูครับตรงนี้ ดึงช็อตออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด ทิ้งอย่างนี้เลยทำความสะอาดเรียบร้อยอ่ะต่อช็อตใหม่ครับผมทุบตรงนี้ได้เลย นี่แหละครับ การจัดการครับผมปึ๊บ รับตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบาย คราวนี้เดี๋ยวมาดูการสกัดเลยครับ อีกหัวฝั่งหนึ่งครับผม